สบายดีป้าลุง
สบายดีป่าลุง
สบายดี
หล่อน้ำกันเด้อ
ป้าลุง
ไปเด็กๆ เด็กๆสิพากันไปใส่เนาะ ไปขุดจิหล่อ <laughs> ลงสวนกันเนาะทุกคนเนาะลงสวนอยู่เซเนาะ ตามเด็กๆลงไป ไม่นอนอยู่เฮือนพอ ลงไปเบิ่งก่อนว่าสิมีจิหล่ออยู่บ่มื้อนี้เนาะ คันบ่มีจิหล่อก็สิไปหาเอาเก็บผักบงเนาะ
เก็บผักบุ้งแช่ละ
โดย
เฮาเฮาเฮาอยากลง
ไปไปไป
เออเฮาจะอาบ
วันเกิด
เก็บผักบุ้งอาบเลย
ไหนอ่ะ
ใช้จิหล่อมีบ่ มีควายอยู่บ่
บ่ เปลี่ยนกัน
โหมีแต่คุ้มแม่นิ้งคูดมือนะ มันออก
อ้าคูดไปแล้วบ่มีคูเนาะ
จีหล่อมันบ่ขึ้นเนาะ
เดี๋ยว
หน้าที่ฝนตกจีหล่อมันสิขึ้นเด้
น้ำกับบ่ถึง
ใครอยากน้ำก็มากิน
เปิดไอ้แม่
ฮะ สบายดีสบายดีทุกคนเนาะสบายดีเมื่อสุขุสุขคนเด้อจ้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับหนุงหนิงคนไกลบ้านมื้อนี้หนุงหนิงพาทุกคนลงมาแคมเซจำพรคือเก่าเนาะลงมาเก็บผักบงเมื่อไว้ขัวกินเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าสิมาหาเลาะหาควายจีหล่อก่อนเนาะถ้าเฮาเห็นควายจีหล่อเฮาก็สิขุดจีหล่อหรือว่าจีโป่งเนาะทุกคนเนาะแล้วก็สิพาทุกคนมาขุดเอาหญ้าเนาะหญ้าที่พ่อบ้านเพิ่นเอาลงมาปลูกอยู่แคมเซหั่นน่ะ มันนั่นมันขึ้นบ่บ่หลายเนาะเฮาก็สิขุดเมื่อไว้ปลูกอยู่เฮือนเนาะจักหน่อยน้ำ ฝนตกน้ำท่วมมันก็สิท่วมหญ้าเฮาไปเลยหั้นน่ะเฮาก็สิขุดเอาไปต่อ ไปต่อยอดอยู่เฮือนเฮาอีกเนาะเพราะว่าถ้าเกิดน้ำท่วมมาแล้วมันก็สิดับหมดเนาะมันสิบ่ได้แนวต่อไปเนาะทุกคนปะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเก็บผักบุ้งก่อนเนาะใครเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้หน่อยเด้อจ้าและอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะทุกคนเนาะไปตามหนิงมาเลยเด้อ ตอนนี้เด็กๆทุกคนยังขุดควายจีหลอกกันอยู่เนาะทุกคนเนาะ ยังขุดจีหลอกกันอยู่ เดี๋ยวเฮาสิปาให้เด็กๆเพิ่นขุดจีหลอแล้วก่อนเฮาจังสิมาขุดน้ำหลังเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาเก็บผักบงก่อนเนาะทุกคนเนาะ เก็บผักบงถา อันนี้ก็คือป่าผักบงเนาะมาเบิ่งก่อน ผักบงนี่ก็คือผักบงธรรมชาติเฮาเนาะทุกคนพอดีอั่นเคยเอามาซ้ำไว้ตั้งโดนแล้วเนาะเอาอั่นยอดมาปลูกเสียบเสียบไว้หั่นนะเวลาน้ำขึ้นมันก็สิแตกยอดเนาะ เอาไปขั่วกินแซ่บได้ ผักบงตามธรรมชาตินี่มันแซ่บทุกคน <laughs> ถึงว่ามันสิบ่งามเนาะ ยอดบ่งามแต่กะเอาไปขั่วกินนี่ก็แซ่บสุดยอดเลยเด้ เดี๋ยวนี้สิลงไปเก็บผักบงก่อนเนาะแต่ก็เบิ่งก่อนเนาะว่า มันมีปีงบ่เนาะทุกคน <laughs> หยาดปีงคือกันเด้ สมัยตอนนี้ยังน้อยนะเล่น หมุดน้ำปูดปีดปูดปีดอยู่ได้นี่น้ำแทนนี่แต่ว่าคู่มือนี้มันบ่มีไผมาเล่นแหละเนาะบ่มีไผอาบแหละ เพราะว่าน้ำมันก็บ่ค่อยหลายแล้วช่วงนี้สมัยแต่ก่อนแต่นี้ยังน้อยนะน้ำมันสิขึ้นหลายเด้น้ำหลายเพราะว่าเฮาใส่น้ำอยู่นี่เนาะแต่ว่าคู่มือนี่จักเป็นน้ำจักเป็นหยังทุกคนน้ำมันอยากแล้งอะนะ มีน้ำก็บ่ค่อยงามปานใด เดี๋ยวสิลงเก็บผักบงก่อนเนาะทุกคนเนาะแถวเทิงๆก่อนเนาะลงไปเพราะว่าเฮาแช่น้ำด้นก็ย่านปิงมันลอยมานะทุกคน เก็บเอาแต่ยอดงามๆยอดอ้วๆ มันก็สิเป็นประมาณนี้เนาะทุกคน
อือ
แต่ว่ามันสิบ่ค่อยงามเด้แต่มันก็อ่อนนะนะ บ่อาบก็ย่านบ่เป็นตาอาบ
อืมอยากออกปุ๊บ ดิ้งเหนื่อยอะอาบ เอ๊ะ ใช่ ดู
โอ้ยเท่ากะเอ้ย
อย่าสายปิ้ง เหตุกล่องปิ้ง อ้าวคนอยู่หมองหนึ่ง
ไอ้อ้วน ลงไปได้ไอ้เต้ผัด
อืม
ลงไปได้
ลงไปได้ ลงไปได้
สิลงมาบ่
เออ
ลงมาโลดลงมาเก็บยอดงามๆเด้อ ไอ้โก้บ่ลงได้เจ้าบ่ลง คันปิ้งจับแม่บ่ได้เอาออกให้เด้อ
ปิ้งบดเลย
<laughs>
อยากนำเด้ อยากเต้น ก้า ก้าโค้งป่ะ
พากันไปหาแลกไว้จิหล่อฮะลูก
ไป ก้าที่อยู่ในนะ
มือกล้องเฮากะมือกล้องจำเป็นเนี่ยเนาะทุกคน เสียวินเวียนหัวเนี่ยจักหน่อยเนาะมือกล้องเฮาเนาะ ผักบุ้งสำนีพ่อบ่ เอาอีกก่อน
เงียบเงียบ
เอาอีกจักหน่อยเวลาเฮาไปขั่วแล้วมันได้บ่หลายทุกคน พอแหละ เห็ดปิง เห็ดปิงจับ <laughs> สำนีเฮากับพ่อเลยเนาะทุกคน พอดีขั่วเลยเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาก็สิไปขุดหญ้าต่อเนาะไป
แม่มอง
ฮะ
แม่น่ะบอก
จิหล่อได้จักโตจิหล่อได้หาโต
หก
หกนะ
อืม
นี่เนาะหญ้าพอบ้านเพิ่นมาปลูกปะไว้เนาะ ปลูกปะไว้มันขึ้นยอดบ่ใหญ่นะทุกคน มันเป็น ดินแห้งแน่เนาะนี่ เดี๋ยวนิ้งสิขุดเอาไปปลูกอยู่ บ้านนิ้งเนาะไปขุดขุดไปปลูกอยู่เฮือนนิ้งเนาะ เดี๋ยวเราสิมาลงมือขุดกันเลย ส่งเปียกเด้อลูกเด้อ อย่าให้ส่งเปียกเด้อ บ่มีส่งใส่เมื่อเด้อ
เปียกแล้วเปียกแล้ว มาลงไปก่อน
เนาะ มันสิง่ายเมื่อปลูกอยู่บ้าน จะหน่อยน้ำท่วมเดียวมันสิตายหมดเนาะ
อ่ะแม่โอเค มาเสียง
ค่ะมันบ่งามบ่เป็นตาอาบดอก มีบ่อนปลูกเนาะ บัดนี้เฮือนเฮาเฮาออกไปอยู่เฮือนแล้วเฮาก็สิเอาไปปลูกอยู่เฮือนเนาะ เบิ่งใบมันบ่ค่อยใหญ่เลยทุกคน ใบมันน้อยๆหนึ่ง เอ้ยอย่าหยอกกัน
ลงไป
อย่าให้เครื่องเปียกเด้อ อย่าให้เครื่องเปียก คันเครื่องเปียกแม่ให้ปะปะเปื่อยเมื่อโลด บ่ได้เอาเครื่องมาเนาะบ่ได้เอาเสื้อผ้ามา
ก็มีคนเรื่องขาวได้มีบอลนี่ ยัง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  นี่ยังหน่อย ขาวขาวกัน ขาวกัน ขาวกัน อ้าวบ่แพ้ บ้างก็งามเลยดินะ อย่านะ เอาไปลัง เรื่องเนาะ
ตอนนี้ก็ขุดหญ้าแล้วเลยเนาะทุกคนเฮาก็สิไปหาเบิ่งควายจิหล่อก่อนเนาะเดี๋ยวไปขุดจิหล่อนำกันก่อนเนาะทุกคน ไปเลย
แม่ แม่
ฮะ
แม่
ถ่ายให้เห็นแม่นี่ ให้เห็นใกล้ๆที่ตรงจ่อใกล้ เมื่อย เมื่อยแห้งมาขุดหญ้าให้พ่อก่อน นิดหน่อยหาควายมันได้ ไอ้กาก็หาควายมันเอามือนี่แหละ นี่ นี่ไง
ว้าว
นี่ไงจีรอ
อย่าบัง
หวยหวยมาแล้ว
ปูอยู่นี่
นี่ใช้หน่อยนี่ใช้
โอ้ได้สองโต
ดึงไม้ด้วย
นี่
อืม
สี่ตัวแล้วนะจ๊ะทุกคน
แต่นะ
ต้นโค
นี่
นี่ เอาเลือดเลือดปากมันออก
ได้นะคะ
นี่คือ
ดีนะมาถ่ายนี่ พอขาด
เฮีย พอที่รอขาดไป พอที่
ตอนนี้เขาก็เก็บผักแล้วเลยเนาะทุกคนได้ผักบงคู่หนึ่งเนาะแล้วก็ได้หญ้าหลายเติมหญ้าเฮาเสียเมื่อปลูกอยู่เอื้อนเนาะแล้วก็จิรอได้บ่เด็กๆได้จักโต
ได้ หก
ได้จิรอหกโตเนาะคลิปนี้เฮาก็สิขอลาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจึงได้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้แหน่เด้อเพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะมื้อนี้ทีมงานทีมงานหาอยู่หากินแม่นบ่
โอ้กล้องนะ
ก็สิขอตัวลาไปก่อนจังไดก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮามื้อนี้ก็ขอตัวลาส่ำนี้ก่อนสบายดีบ๊ายบาย เออไป